โอเคค่ะ วันนี้จะมาดูเพิ่มเติมนะคะในหัวข้อ Sports Leader นะคะ additional qualities นะคะก่อนหน้านี้เราพูดถึง quality ไปแล้วว่าควรจะต้องมีคุณลักษณะอย่างไรใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นคุณสมบัติเพิ่มเติมนะคะ การที่จะเป็นผู้นำได้เนี่ยนะผู้นำมีอยู่หลายประเภทนะคะ หลักๆเลยวันนี้เราจะพูดถึงผู้นำ3ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือประเภทที่ 1 เรียกว่า autocratic นะคะ อันที่ 2 เรียกว่า democratic นะคะ และอันสุดท้ายคือ laissez-faire นั่นเองนะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ โอเค ในคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงอันแรกเลยก็คือ autocratic นะคะ โอเค leadership style แบบ autocratic คืออะไรนะคะ autocratic ก็คือคุณสมบัติของผู้นำซึ่งจะเป็นคนที่คล้ายๆกับว่ามีอำนาจเบ็ดเสร็จนะคะ คิดเองทำเองตัดสินใจเองหมดทุกอย่างเลยนะคะอ่ะลักษณะเนาะอธิบายว่างี้ characteristic นะคะ ลักษณะของผู้นำประเภท autocratic ก็คือ make all decisions ก็คือตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะนะแล้วก็ telling people what to do นะมีหน้าที่คอยบอกนะว่าใครทำอะไรนะคะ and how to do แล้วก็ทำอย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือเขาเป็นคนคิดเองทำเองหมดเลยทุกสิ่งอย่างนะคะ ประโยชน์ของการเป็นผู้นำแบบนี้คืออะไร advantages นะคะ good for นะตกตัว R ไปนะ FOR เนาะ good for beginner นะดีสำหรับ คนที่เริ่มต้นใหม่นะคะ คนที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ อย่างเช่นเป็นเด็กนะคะ เด็กหรือว่ามือสมัครเล่นประมาณนี้นะคะ when delivering basic skills คือในขณะที่เราต้องการที่จะสอนทักษะที่มันง่ายๆนะคะ เนื่องจากว่าการที่มีผู้นำ แบบว่าตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกอย่างเนี่ยก็คืออะไรก็ตามซึ่งมันเป็น basic skill เนี่ยควรที่จะต้องมีคนคอยชี้นำใช่ไหมคะ บอกว่าต้องทำอะไรแบบไหนนั่นเองเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ทำได้ถูกต้องใช่ไหมคะนะนอกจาก delivering basic skills แล้วก็คือพวกเรื่องเทคนิคต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่าผู้เรียนเนี่ยถือว่ายังเริ่มต้นอยู่ดังนั้นเนี่ยผู้นำแบบ autocratic ก็จะนอกคือในลักษณะของการที่เขาสอนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะควบคุมนะคะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ หรือว่าควบคุมไม่ให้เกิดสิ่งที่ผิดพลาดขึ้นได้นั่นเองเนาะอันนี้คือประโยชน์ แต่ข้อเสียก็มีนะคะ ข้อเสียมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียถูกไหมข้อเสียคือ disadvantages นะคะ ก็ only works on single skills in isolation, difficult to assess prior knowledge of performers นะคะเขาก็อธิบายว่า ตะกี้บอกไปแล้วว่าดีสำหรับคนที่แบบเริ่มต้น ทักษะแบบ basic เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ ทักษะประมาณที่จะสอนเนี่ยมันก็จะ works แค่ single skill in isolation คืออาจจะมีการฝึกซ้อมได้แบบง่ายๆนะคะ เป็นทักษะง่ายๆแบบ isolation ด้วย isolation ก็คือแยกไปเป็นทีละอย่างทีละอย่าง อย่างเช่นสมมุติว่าเราจะฝึกการ อะไรดีอะ shooting อ่ะ shooting skill ก็คือ shooting อย่างเดียว shooting อย่างเดียว เราทำหลาย ๆ อย่างไม่ได้ เพราะว่าทุก ๆ คนควรที่จะทำเหมือนกันหมด เพราะว่ามันเป็นทักษะที่จะต้องฝึกให้ทำให้มีความชำนาญถูกไหมคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีคนฝึก shooting ทั้งหมด 10 คนเนี่ยเราก็ควรที่จะทำให้เหมือนกัน มันก็จะได้ง่ายต่อการที่จะดูแลรักษาความปลอดภัย แล้วก็ทำให้มีความเข้าใจเหมือนเหมือนกันประมาณนี้ แต่นั่นก็คือข้อเสียเพราะว่าอะไรมันทำได้แค่แบบไม่กี่ skill แล้วก็จะต้องทำแยกเฉพาะ เพราะว่าเราต้องการให้เกิดความชำนาญในด้านนั้นจริง ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นทักษะด้านอื่นก็อาจจะไม่ได้ฝึกมากมายอะไรประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญคือมัน difficult to assess assess ก็คือประเมิน มันยากนะ difficult ยากที่จะประเมิน difficult to assess นะคะ prior knowledge prior แปลว่าก่อนหน้านะคะ ก็คือยากที่จะประเมินความรู้ก่อนหน้านี้นะคะของผู้เล่น คือพูดง่ายๆว่าเราไม่รู้เลยว่าคนที่มาเล่นเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีทักษะได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เนื่องจากว่าเราเอาเขามาเนี่ยแล้วเราก็สอนเขาทีเดียวพร้อมกันหมดเลย เราอาจจะเออบางคนเก่งบางคนไม่เก่งอะไรเงี้ยเราอาจจะดูแบบนั้นไม่ได้ประมาณนี้เนาะซึ่งอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียนะคะที่เราอาจจะเจอได้ในลักษณะผู้นำที่เป็น autocratic นั่นเองค่ะ